มาอีกแล้วจ้า วันนี้พิเศษจ้า เสียงตอแหลมากทุกคน นี่จ้า ก็มาเตรียมทำกุ้งดองแซลมอนดองให้ลูกค้าจ้า เลิศไหมล่ะทุกคน นี่จ้า ก็จะเป็นอย่างนี้ บอกได้เลยว่าใส่ทุกอย่างจุกๆ ลงไปเลยจ้า บอกได้เลย ต่อนก็ใหญ่ๆ แซลมอนฉันก็ไม่อยากจะบรรยายเลยจ้า นี่จ้า บอกได้เลย มะพริกกระเทียมนี่ดงหนึ่งนี่จ้า น้ำกวนสูตรพิเศษของฉัน ซีอิ๊วเกาหลีกวนว่าซั่น ทุกคน นี่จ้า ก็ตักใส่จุกๆ เต็มๆ เลยนะจ๊ะ เนื่องจากว่าเราให้เยอะนะจ๊ะ เวลาที่คุณกินหมดแล้ว มันอาจจะไม่หมดน้ำมันนะจ๊ะ ต่อนหมด เราก็เอาไปลองต่อก็ได้จ้ะ เอากุ้งเอาไข่อะไรมาดองต่อ ก็กินต่อได้เลยจ้ะ บอกได้เลยว่า two in one ทุกคน นี่จ้า เลิศเลอเพอร์เฟกต์ไหมนะจ๊ะ บอกเลยว่าพริกกับกระเทียมกับน้ำนี่กับต่อนนี่หลายมากทุกคนจ้ะ เนื่องจากว่าลูกค้าออเดอร์มาเยอะแยะมากมายเลย นี่จ้า ก็มาปิดฝากันนะจ๊ะ เพื่อเอาไปอะไรเยอะแยะกูไม่รู้จ้ะ ลูกน้องกูหลายแต่ว่าตอแหลมากเกินไปทุกคน กูจะเว้าธรรมดานี่จ้า ก็มาแพ็คใส่ถุงเพื่อเอาไปนำเข้าตู้แช่จ้า นี่จ้า เลิศเลอเพอร์เฟกต์ นี่จ้า ในส่วนของแถมก็มีสาหร่าย 88 อย่าง มีวาซาบินะจ๊ะ แล้วก็มีสาหร่ายอีกจ้า เยอะพิลึก ของแถมพิลึกจ้า นี่จ้า ก็มัดอย่างนี้เลยนะจ๊ะ เนื่องจากเอาเข้าตู้แช่นะจ๊ะ คนจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการเบิ่งตู้แช่กูด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าตู้แช่ของกูนั้นใช้งานมาประมาณ 888 ปีนะจ๊ะ ขี้หมอขี้เมี่ยงไม่ต้องไปถือสานะจ๊ะทุกคน เนื่องจากใช้งานดุนะจ๊ะ โดยเฉพาะค่าไฟกูแต่ละเดือนนี้บอกได้เลยว่า 888 ล้าน